สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงาน เพราะว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง สุขภาพแข็งแรงลำลำเรื่อยๆครับผม มื้อนี้ลุงอ้วนผ้า พ่อใหญ่ ทางบ้านผือ มาเบิ่งงัวพอดองแม่ดองพี่น้อง เป็นว่าที่เปิดราคาขาย พี่ละ อยู่คอกอยู่ทงไฮทงหน้า ทั้งบ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ ตำบลนาหนังโพ้นพิสัยหนองคายพี่น้อง แต่ละเจ้าของเพิ่น เจ้าของงัวอยู่ไสน้อเจ้าของ <laughs> คือมีแตะบค้าเนาะมานั่งเฝ้างัวเนาะ ไอ้เราพยพ้นตัวไหนพยพ้นงัวตัวสิขาย
อีเดียนเนี่ย
ฮะ
อีเดียนกับอีพี่
โอ้ยำน้ำมูนี่กันท่านในบ้านเขาตัวดิ แม่น่ะแดนนี่บ่พยพ้น
เอออีพี่อีเข้าเขียวนั่นผูกที่ต้นนาน เมียสาวนั่น นั่นละ
แม่นี่หวะ
เออ
กับกับแม่ไหนล่ะนี่
ลูกอีเดียนพุ่น แล้วก็อีพี่
งัวหลายตัวเลี้ยงมาไหวพี่น้อง
อีพี่อีพี่
มันอัน
บ้านเขาบ้านน้ำจอนจ่อเข้ามาแล้ว
งัว ฮะ
พ่อใหญ่เราเลยมาเบิ่งงัว
งัวงัวเปรี้ยวบ่แม่นเปรี้ยวบ่ บ่ลูกมันมีอยู่
นี่นี่นี่ได้ลูกกันไหม
บ่จักตัวขึ้นมาจะขายสนอกว่า
เอาเสียวออกสามตัว
สามตัว งัวแม่ลูกบ่
บ่เอาแตะโตมันเลย ลูกมันบ่เอาบ่บ่ปล่อยพะนะว่า
เอาแตาแม่
เออ
แม่เปียว
นี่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 แม่หนึ่งนั่นแม่หนึ่งนั่นแม่หนึ่ง
ที่เขาว่องนี่หวะ
เออนี่นี่นี่ที่เขาห้องนี่ละ อันนี้ นี่ลูกมันน่ะบักขาวน้อยนี่ อีเดียนนี่ลูกมันน่ะ นี่ลูกมันน่ะแต่ว่าอีนั่นบ่ทันมีลูกบ่ได้ทับมัน
แต่ว่าลูกมันบ่ขาย
บ่
<laughs> พ่อใหญ่อยากได้ทั้งลูกทั้งแม่บ่ ฮะ
งัวบ่ถูกแต่เก็บเก็บเก็บแม่นางนี่เท่าไหร่นี่
<laughs>
ยังว่าเขาแต่เขาแต่ว่าจะขายมื้อนี้ได้บ่รู้จักราคา
ว่า
เออ
ผู้เลี้ยงก็บ่จักราคา
บ่ได้บ่ได้สนใจตลาดนะ
โอ้
ว่ามันว่าว่างัวราคาถูก
อ๋อ
ก็เลยบ่ติดตามราคางัวราคากล้วยก็เลยเลี้ยงตามกระเยื่อมไป
เออ พ่อใหญ่เรามาหาเลาะงัวสนุกผู้เคยมาเอางัวนำกันล่ะพี่น้องเอ้ยก็เลย พาเรามาเบิ่งงัวพอดองแม่ดอง ทงให้ทงหน้า
คน
กำลังวานเขาไว้ซั่นบ่
ในบ้าน บ้านเขาอยู่พุ่นน่ะ
สมเท่าไหร่แม่นี่
สามตัวตี
แต่ว่าผมว่ามักสมนี่
ไว้พ้นมาตัวไหนแต่ละตัวตัวนี้เอาตัวแดงๆนี่ก่อนเนี่ย
จักเดียวจักสิไปเท่าไหร่
ว้ายพ่อค้าลูก
บ่ฮู้จักราคามันว่าจักสิไป
เจ้าของง่วงไปจากราคามาเอา
ได้แล้ว
ให้ให้ให้พ่อใหญ่ละว่าเอารถบ่ ราคาง่วงกับพระรู้จักพี่น้องผู้เลี้ยงก็ได้
หามันเก่งน่ะอยากปล่อยน่ะสองอันนั่นละก้อนน่ะเนี่ยสองอันเนี่ย
มัน มันบ่ถือเกือบแต่
มันนั่น
มันเป็นไงพ่อใหญ่คือว่าบ่ถือสเปค
ได้ท้องแล้วเนี่ย
มันเขาง่อง
เอา พ่อใหญ่บ่อยากเลี้ยงง่วงเขาง่วงซั่นบ่
บ่บ่ เคยซื้อไปแล้วลุกขึ้น
เอียนอีแดนเนี่ยทับแล้วเนี่ยเสื่องแล้ว
อีแดนนี่ก็
เนี่ยหันดากมาเนี่ย
ได้หลายลูกแล้วนี่
ฮะ
จากลูกแล้วนี่ มันสามสี่ลูกแล้วว่ะ
นี่น่าเรียนน่ะ
อืม เขาก็บ่มี
อันง่วงเขาง่วงพ่อใหญ่ว่าบ่ถือสเปคบ่ถือสโลกซั่นบ่
อืมมันบ่ถือกับข่อย
โอ
เที่ยว้ไปก็บ่ขายขายบ่ได้
อืม
เออ อันพ่อใหญ่เอาไปเลี้ยงไว้ใส่ก้อนในสวนยางเอาหยังก็สวนปาล์มบ่ ไปพักไว้ใส่ก้อนโอ้หญ้าบ่อึด
เอาแม่นี่นะเจ้าจะขายเท่าไหร่นี่ เอาแม่เดียว
อันหมู่นั้นบ่ได้ขายก็ตัวนี้ก็เอาไว้ก่อนแหล้วคันดับไปอยากได้
อ๋อ
ย้ายว่าคือตัวนี้บ่ทันจะขายบ่ได้ดอกว่ามันนั่น
อืม
มันหนาแหลมมันซิ่งวิ่งจังได๋บ่ถึงสโลกเราคือกัน เราก็เลยอยากว่าอยากขาย
บักเทิกบักเทิกอยู่บ้านบ่ขายบ่
ฮะ
บักเทิกอยู่บ้านบ่ขาย
เอาบ่นั้นไว้ไว้เอาไว้ก่อนบักกัน
บักเทกเรามาไว้เฮ็ดพอคุ้มพุงตัวน่ะ
บักเทิกนี่เด้บ่ขายบ่นี่
บักเถิกนี่ก็ว่าเอามันไว้นี่ซะก่อนรู้ต้นชาติมัน บักปูน้อยนี่ซื้อมาสองหมื่นเจ็ดสิได้พอห้าพันเด้อ เห็นแต่เฒ่าแก่ ในห้อยเพิ่นว่าว่า เห็นแต่ห้าพันก็ยังขึ้นอยู่เลยเพิ่นว่าเอา
เออ
โอ้แย่ยุ่นแล้วสอ
ซื้อมาสองหมื่น
สองสองหมื่นเจ็ดแล้ว
โอ้ย
นั่นล่ะงัวราคา สองหมื่นเจ็ดพัน พ่อใหญ่
แต่ป่ายมันก็ยังบ่ได้อยู่
เบิ่งจังหวะเนาะ
<laughs> มันซอย
เออซื้อในโทรศัพท์เนาะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ้นอันว่าเท่าไหร่ก็ตัวนี้
โอ้ยก็จักสิว่าจังไดเนาะ
เออ
ปากบ่ได้เนาะ
พ่อใหญ่เอาพ่อใหญ่ข้าวๆเด้อพ่อใหญ่ผู้ที่ซื้อพ่อใหญ่
เราเราบ่ขายครับ บ่ได้ขายซุ้มนะ
อืม
มันฮอดจักเท่าใดเด้ฮอดสองหมื่นนิด
ไปขายเจ็ดพันบอกว่ามัน
ก็จังซั่นเดียวก็แสดงว่าบ่ได้พอหมื่นไหม
โอ้ยง่วยไหนไม่ถือแต่พ่อใหญ่ราคา เจ็ดพัน เต เนี่ย
ไปเอาไปขายว่าซื้องัวบ้านบัวสี่โต แม่น้ำสองแม่ แม่ลูก
โอ
แม่ลูก้สี่เขาเบิด
ยพี่ดอกเอ้ย
แสดงว่าพ่อใหญ่ก็สิมาซื้อ สี่พัน ห้าพัน นั่นต้นเนี่ย ทำมันได้อะ
วันนี้ แม่ลูกก็ขายให้บุญสิบสอง ซุ้มแม่นางหนึ่งอัน ถือพาอยู่อีหนึ่ง ก็ได้ขายสิบสี่อยู่ อีแม่นางอ่ะมันเพราะว่ามันนมไข่แล้ว
โอ้ นี่แม่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ผู้จะซื้อไหม
แม่นี่ซ้ำนี่แหละปล่อยขายแปดพันห้าแล้วจะขายเก้าพัน
โอ้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้พ่อหมื่นเนาะ
เบิ่งแน่งัวราคาแปดพันเหมือนพ่อใหญ่แล้วว่าผู้สิมาซื้องัว
ที่ตัวข่อยก็บ่ซื้อแพงข่อยซื้อเก้าเก้าเนาะเขาว่าสามหมื่น
เนี่ย
ปกต่อพันเดียว
งัวจะได้มาถือกันแต่พี่น้องเอ้ยเบิ่งงัว
ขายหมื่นยาก
แต่ผู้ใดมีทีมีทางก็เก็บไปสักก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
พืชพวกที่ซื้อ
เนี่ยพ่อใหญ่แล้วว่า
ขาย
แล้วว่าแปดพันห้าว่าซั่น
พวกที่ซื้อเอางัวมันได้อยู่นี่
งัวงัวแม่สาวพ่อใหญ่พ้นนี่
ฮะ
งัวแม่สาวบ่นี่
แม่สาว
แม่สาว
พวกที่ซื้อเอางัวนี่มันสิขายได้อยู่หมื่นน่ะ แต่ว่าคันพวกที่ไปขายเอาเงินนี่ มันบ่ได้เขาบ่ซื้อให้เฮา
อืม
เนี่ยบ่มีคนที่ซื้อเลี้ยงตัวงัว
ดูนี่มัน เขาเจ้ากำลังย่านโลก ถึงราคางัวก็ตกพร้อม
ถึงเดี๋ยวนี้งัวกับตลาดเขาก็บ่มีคน
เอ อ
แต่ว่าข่อยหา มีคนเลี้ยง
นี่พี่น้องราคางัว ผู้เพิ่นสิมาซื้อ พ่อค้า กันซ้ำนี่สี่ห้าพันสี่พันว่าซั่นโอ้ยงัวจังได๋มา ราคาลงคักแต่
ยังลงที่เขา
ผู้สิไปต่อก็ไปต่อบ่ได้ว่าซั่น
ขายงัว
กันซ้ำนี่ราคาสี่พันพี่น้อง
สองหมื่นห้าเลย
ราคาณปัจจุบันเด้อพี่น้องไอ้ซุมื้อนี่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  ซ้ำนี่ก็สี่พันว่าซั่น
มันว่าบ้าน้
โอ ยแสดงว่า
บ้านหน้าเพียงหน่อย
แสดงว่าง่วงเนี่ยง่วงนี่ราคาแพงถือกว่าแบะตัวนี้ ถือกว่าแบะ เพราะเห็นเขาเจ้าซื้อมาพอพัน แบะตัวหนึ่งราคา สี่พันไหม มันต่ำกว่านี่ไหมบ่ใหญ่ปานนี้เด้ อันนี้ง่วงราคาสี่พันเบิ่งแหน่ โอ้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีที่มีทาง มีหม่องเลี้ยงเอาไว้ซะก่อน ซ้ำนี่แปดพันเนี่ย เพิ่นว่า พูดพ่อใหญ่พูดนั่งอยู่เถียงนาพูดผู้เพิ่นมาสิมาซื้อ โอ้
เออก็จะเราจะแจ้งที่ละ
ราคางัวน่าตกใจพี่น้องเอ้ย
มันไว้มันไว้เป็นที่พอใจกันตัว
นี่ลุงอ้วนพา พ่อค้า เพิ่นมา
สามสี่
พวกงัวพ่อดองแม่ดองอยู่ไสว่าซั่นลุงอ้วนเลยพามาเบิ่งพี่น้อง
แต่ว่า
ยินแล้วว่าจะเอางัวออก จะควมอยู่ดอกว่าซั่น มาแล้วเราเห็นงัวเขาหลอบเขาบี้ <laughs> นี่พ่อใหญ่เพิ่น พ่อใหญ่พ่อค้ามาเห็นพ่อใหญ่บุษ
เราว่ามันมันบ่แม่นทางของเรา
เออมาเห็นนั่งเขาบี้ละย่านเลยพ่อใหญ่ก็ได้บ่กล้าซื้อว่าซั่นเนี่ย
แม่นี่เนาะ
ฮะ
เออหัวจาน จอยพ่อ
เออ
บอกเขาหาพัน
ห้าพัน
บ่พอ
บ่ว่าห้าพัน ห่วยสร้างว่าแท้
คันหาคันบ่พอหาพันเฮาไปเฮาไปล่มบ่
คอยบักอันก็ยังเอาไปขายตัวหนึ่งสามพันหาเนาะ
เฮาไปล่มปันกันคนละพันสิบ่ดีสิ
<laughs> โอ้ย
สิบ่ได้หลายอยู่เด้อคนละพันนี่แหมใครก็สิไปซื้อเนี่ยตลาดกินตัว
เอาสรุปแล้วดิ
ว่า ไปขาย
บ่ได้ขาย
ซื้อได้
เพราะว่าบนราคาไกลกันหมดพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปว่านเขาตัว
ว่าสิบสามตัวไปซื้อ เจ็ดหมื่นเนาะ
อืม
มันดีมันแม่นี่ได้ล่ะ
อืม
ลูกมันก็ก็ว่าใหญ่หรอกน้อยๆ
ถ้าแม่นแนวลูกมันไปพร้อมก็บ่ได้พอเบอร์นึงบ่นี่มันเอ็นบีกับลูกมันเนี่ยปลาขาวน้อย
ไปขายหาพันเขายังบ่ซื้อ ลูกลูกตัวนี้บอก
เออเนี่ยปลาขาวน้อยเนี่ยเนี่ยอีลูกอีบี้นี่
ขาวน้อยมันสิพอขายเขาขายกินได้อยู่นี่ แต่ว่าแม่นี่เขาก็บ่ขายคนในบ้านนี่ มีแต่พวกลุงเขาเอิ้นงัวจาม เขาซื้อเอาเนื้องัวเนื้อ เนื้อเนื้อต้ม
อีเดียนนี่เสื้อเสื้ออะไรเสื้อบักนั่นละเสื้อบักอยู่หน้าพุ่นละ
โอ้
อีเดียนนี่
เขาบี้นี่ไปบ่ได้เล่นบ่พ่อใหญ่
เขาเคยซื้อเทื่อนึงแล้วมันขายไง
<laughs> โอ้ยบ่บ่แต่อยากหัวแต่ดอกบาดนี่ <laughs> พอข้ามาเห็นงัวเขาบี้ย่านเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่หาพันว่าซั่นว่า ว้ายงัวจังได๋มันสิถือก็แบะซะเนาะบัดนี้
แม่ลูกเขาซื้องัวบักเหลืองเนาะ
นี่แม่พี่น้อง
มันมันโค้งไงกว่านี้ข่อยขายห้าพัน
ประมาณสี่พันว่าซั่นวันว่าโอ
แต่ว่าลูกมั้นก็ยังซี่แหละน้อยๆยังซี่แหละนี่ที่ขายห้าพันเขายังบ่ซื้อข่อย
ยหนอราคางัวแม่ นั่ง บ่
เพราะว่ามันนั่น
เราว่านั่งเขาบี้นี่บ่ได้พอห้าพันว่าซั่น
งัวสิบสามโตนะข่อยซื้อเจ็ดหมื่นนะ
อืม
ก็จ้อยๆยังซี่ละ
ครับ
ขายไปขายมาเหลือแต่มันบัดนี้
โอ้กำลังได้กินหญ้า
บัดนี้ก็เลยโอ้ยว่า
เอาเอาไว้สักก่อน
ไปขายห้าพันเขายังบ่ซื้อ
มีทีมีทางเอาไว้สักก่อนแล้วก็
มีหยา
มีหญ้า
มีบักอวมมา
หญ้ากำลังมีกำลังเกิดทั้งหญ้าปลูกก็กำลังขึ้น
ไปว่านเขา
เออวานเขาตัว
มัน คือว่าน่ะมันบ่ได้อยากได้งัวกัน
เออ ผู้สิไปทางนาก็ไปบ่ได้เพราะใหญ่ว่า ผู้ที่เอาไปทางนาไปเล่มก็ไปบ่ได้ เพราะสิได้ค่ารถค่าล่า ผู้ขายก็เป็นตาตกใจโพดก็เลยขายบ่ได้พี่น้องเอ้ยราคางัว นั่งเขาบีแล้วว่าบ่ได้พอหาพันว่าซั่น
แต่ว่าอยู่บ้านหนองแอกมันจะถามผัวมันอยู่
ครับ บ่ได้
ตัวละหมื่นขายบ่ได้หรอก
<laughs> บ่ได้พอหมื่นบ่สองตัวพ่อใหญ่
ว่าได้อยู่
เออ
ตัวละหกเจ็ดพันนี่เจ็ดพันได้อยู่หรอก
ใส่ตัวไหน ตัวตัวดาแดนน่ะ
อืม นี่รู้ว่าเกณฑ์นี่ล่ะ
อืม
เจ้าเคยไปตลาดตัว เจ้ารู้จักอยู่ตัวเจ้าเขาขาย
<laughs> หูยักอยู่ผมก็ว่าบ่ได้เนาะราคากันได้พ่อใหญ่เอ้ย <laughs> เออ
เจ้าก็เห็นตัว แม่นบ่ซั่นน่ะ
ครับราคางัวมันก็ เป็นไปตามสภาพเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม อืม
ไปก็เอาไปบ่ได้คือว่าแหละเป็นเล่มไปยังบ่ได้ ไหนบ่พ่อใหญ่เจ้าของงัวเราว่าแล้วพ่อใหญ่พ้นน่ะ
เฮ้ย สองโตนี่นะ
ครับอีบีกับอีแดนว่าท่าน
โตละสิบสองน่ะ
บ่สองตัวได้บ่สิบสองบ่
โอ้
ได้บ่ตัวละหกสิบห้าได้บ่ท่านเรามาน่ะ
ตัวละสิบสองมาถึงตัวละหกพัน จักสิว่างเลย
<laughs> อ่านอนขึ้นซะก่อน ขณะจังมาเอาเด้อพ่อใหญ่เด้อ จะขวางเราทั้งยากว่านเขาเลยเล่นแลนลบหน้าลบหลังอยู่หั่น
เอาสิบเอ็ดไป
หั่น
ว่าได้ซื้อยากหรอก
เออบ่ได้ขึ้นยากดอกหั่น
ขายบ่ล่ะ
เดี๋ยวไปถามยายสันก่อนไปถามแม่บ้านก่อนว่าหั่น แม่บ้านว่านเขาอยู่พุ่น
ซื้อไปกินไว้ว่าได้ขายก็เรียก
เออไปกินหญ้าที่สวนปาล์มเจ้
มันหัวแก่แล้วนี่
พ่อใหญ่เรามีสวนปาล์มหลายพี่น้องเอ้ยเราสวนปาล์มหญ้าเราหลายหลาย เอ้ยซื้อไปไว้เตรียมมีพี่น้องมาเอาไปเลี้ยงว่าซั่นแล้วว่า ถ้าบ่ได้ขายแล้วก็สิย้ายไปสวนปาล์มแล้วล่ะหญ้างามงาม
มันหนึ่งสองสามสี่ สี่ลูกห้าลูกแล้วนี่ขานี่ก็ได้มันโค้งน้อย
เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ พ่อใหญ่พ้นเราย่างไปทำ แม่บ้านอยู่ ผู้เจ้าของเราว่าสองตัวพี่น้องไอ้ตัวละหกพันว่าท่าน ขอหมื่นสอง พ่อใหญ่นั้นเราว่าขอสิบเอ็ดว่าท่าน ต่อรองกันอยู่ ผู้นั้นก็เลยย่างไป ถามแม่บ้านอยู่ แม่บ้านกำลังอยากว่านเขา งัวหัวก็ได้กินหญ้าเขียวพี่น้องเอ้ยหัวก็วิดแรง สถานที่ก็ เริ่มคับแคบเข้ามาแล้วว่านเขาว่านน้ำ
หัวเขาแล้ว
วิถีชีวิตคนเลี้ยงงัว ตกวางแล้วพี่น้องเอ้ยตกมาปีนี้ ราคางัวก็ว่ามันจะขึ้นก็บ่แม่น
มันล้อใจอันนั้นเลย มันล้อมัดไว้แล้วหรือเปล่านี่โอ้โห
<laughs>
มันนั่นเลยมัดแต่นั่นเลย
เออ
ตรงที่ลือหัวนี่บนตรง เขาบอกแค่เรื่อง
<laughs> มันจะไปน้ำพอใหญ่ตัวนั้น
ไปลุกตลาดเนี่ยเพราะว่าเรื่องเขาก็ว่าอยากซื้อเนี่ย
เก็บภาพบรรยากาศทงไห้ทงหน้า กำลังวานเขาวานน้ำพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วผู้ใดก็ได้ มื้อนี้ลุงอ้วนมา พาพ่อใหญ่มาเบิ่ง เปิดราคาขายงัว ขายงัวให้พอดอง ผู้เจ้าของงัวก็บ่จักคนราคางัวจักสิว่าจักไหนวะ <laughs> ให้พ่อใหญ่เป็นคนเว้าเอา พ่อใหญ่เราว่า ได้อยู่ดอก คู่นี้สิบเอ็ดว่าหั่นละว่านี่แม่นึงอันพูดน่ะแม่นึง เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นการเปิดราคาขายงัว ขายกับ ขายงัวราคาช่วงราคาขาลง สองตัวก็ยังได้จังสิได้หมื่น งัวแม่นางก็ได้ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังแรงใจคนทำงานคนใส่แรงงาน เพราะว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับ อายุดีมีแห้งลำลำรวยๆหาเงินหมานเงินหาค่ำหมานค่ำเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็ได้โชคดีอยู่ดีมีแห้ง ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ